สวัสดีครับพ่อเรื่องครับผม
ครับสวัสดีครับ
เอามาพอกันหลังวันพระวันศีลบาทนี่เมื่อวานนี่บุญเขาสาก
อ่า ตัวแม่นตัว
เมื่อวานวันพระ ขึ้น15ค่ำเดือน11
กบกินเดือน
กบกินเดียน จันทรุปราคาได้เบิ่งบ่ครับเมื่อคืนเป็นได
เออ เบิ่งอยู่ 6 ทุ่ม 27 นาทีเลยบุเบิ่งนาฬิกาอยู่
ครับ
เข้ามาครึ่งหนึงแล้ว มันกินเว้นกว่านั้นอยู่เบิ่ง
ครับ หลายคนก็คือสิได้เบิ่งอยู่ดอกเนาะแต่ว่าคนมีโชคนี่รับอย่างเดียว <laughs> อ่ะผ่านวันพระวันศีลไปแล้ว นะครับบาทที่นี่ มาตามตอนแนวทางแล้วบาทที่นี่หลังผ่านวันพระวันศีลเลขสูตร ลงให้ FC เบิ่งแล้ว สูตรล่างตรงๆ10ประตู แต่ว่าเน้นให้2หางนะครับเน้นให้2ประตูเท่านั้นแล้วก็เลขสูตรชุด24ตัว ตัดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เน้นให้แล้วเรียบร้อยแล้ว นะครับ
เดี๋ยวเก้า ตัวบ่
ครับเอาให้ FC เบิ่งเลขสูตรสะก่อนเนาะก่อนที่สิฟังความฝันพอเรื่องอ่ะนี่เอายังซีรถเด้อ นี่
เตือนตัว
ครับนี่ จับ ทึ่งพอเรื่อง
นี่วะ
แม่นครับนั่นละ โอเคมานี่ให้เบิ่งเลขสูตรสะก่อนเด้อครับหลังตัดแล้วเหลืออย่างแน่ ยกขึ้นจักหน่อยแน่ มันหาอันนั้นมันสิโพ
<laughs>
อย่าลืมว่า ล่างอย่างเดียว งวดที่ผ่านมานี่ล่างอย่างเดียวนี่เน้นให้01กับ13นะครับเป็นตัวเน้นคือ01กับ13มันออก31นะครับสำหรับสูตรล่างอย่างเดียวนี่ แต่ว่ารอบนี้พอเรื่องให้มา10หางล่างอย่างเดียวนี่ให้ว่า เอาตรงๆเลยบ่ต้องกลับว่าซั่น มี01 05 51 56 06 59 09 91 95 96นี่แต่ว่าเน้นอยู่แค่06กับ96เท่านั้น นะครับอันนี้คือเป็นชุดล่างอย่างเดียว นะครับเน้น06กับ96นี่มันชนกับสูตร24หาง ที่มันไปชนกัน นะครับสูตร24ประตู24หางนี่ตัดแล้วตัดเหลืออยู่เก้าเนาะพอเรื่องเนาะ
งาน
ตัดเหลืออยู่เก้านะครับคือวงแดงๆนี่ละนี่ที่วงให้เบื้องแดงๆนี่ครับ อันนี้คือตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อครับผม
โอ้ยหมดกัด
เนี่ย <laughs>
<laughs> หมดขั้นหมด
ถึก แล้วบาดนี้ถึกแล้ว หมดกัดแล้วถึกแล้วเอา เอานะครับเน้น สูตร24ประตูนี่ตัดแล้วเหลืออยู่แค่ที่วงแดงๆนะครับเก้าหางกับสิมี0 4 3 6 6 8 3 2 4 8 6 4 9 6 6 0แล้วก็08นะครับ60นี่จะเป็น06หรือเปล่าก็บ่ฮู้คือกันนะครับเพราะว่าสูตรล่างอย่างเดียวนี่มันเป็น06นะครับแต่ว่า96นี่คือตรงกันเลยนะครับตรงๆ96นี่ตรงๆครับ นี่เป็นเลขสูตรให้ FC เอาไปพิจารณาในส่วนของเลขสูตรนะครับ
ไปเบิ้งแล้วก่อน
ครับให้ไปเบิ้ง นะครับเอาไว้ถ้าประกอบกับ
ไว้ส่วนประกอบ
เลขความฝัน
เลขปูถาปูกับยาก่อน
ครับตอนนี้กำลังรอปูกับยามาเขียนให้คือเก่า
คือเก่า
มาเขียนให้2งวดกับเขาทั้ง2งวดเลย2งวดที่ผ่านมานะครับ ก่อนหน้านั้นนี่
เขียนให้หลายแล้วแต่อัน706นี่
ตั้งแต่568กับเขา3โตแตก นะครับ
706บอก06 71อย่างเนี้ย
ครับ ครับรอบต่อมาหันงวดต่อมานั่นเขาอีหยังละ50บ่
งวด
เอ้ยเดี๋ยว
ไปท้ายโรงพยาบาลเนี่ย
เดี๋ยวจะฟังเด้อว่าเอาใกล้ๆนี่
ให้ศูนย์
50มาก่อน50เราจังค่อยแม่น568ดิเนาะ568มันแตก3ตัวแล้วก็งวดที่ผ่านมาคือ1331ครับ
คือ013
ครับ013
ปูมาเขียนให้
อ่ะบาทที่นี่เอาลงซะพอเรื่องบาทดิ นั่นคือเลขสูตรบาทนี้มา เว้ากันถึงความฝันบาทนี้ ต้องงวดนี่เพราะเรื่องฝันว่า ได้ยิงปืน
แม่นในยิง
ครับได้ยิงปืนแต่ว่าบ่ตีเลขดอก
บ่ตี
ครับยังไม่ตีเป็นตัวเลขนะครับฝันต่อมานี่มาเขียนให้คักๆบาทนี้แต่ว่าเป็นคับไข่คับค่าบ่จะบ่แจ้งเป็นจังไดตอนที่มาเขียนให้
เขียนใส่หนังสือคือเก่า
มาเขียนใส่หนังสือ
คืองวดบางหันคืองวด013
ครับ
เขียนใส่หนังสือแต่ผัน มาเขียนศูนย์ กับอีหยังหมู่สองตัวหลังนั่นนี่
จำได้แต่ตัวทั้งหน้า
จำได้แต่ตัวข้างหน้า
ครับ
บัดนี้ได้ว่าโอ้ย มันเปลี่ยนมาเป็นหาว่าซั่นหากับอีหยังหมู่ทั้งหลังอีกจำบ่ได้อีก
ครับ ก็ได้จำได้แต่ตัวเลขข้างหน้า
จำข้างหน้าได้คือ05
ครับตอนแรกว่าศูนย์สกอนตัวทั้งหน้านี่ บานี้รอบหลังมาว่าเอ้าเขาเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยน
เขาเปลี่ยนจากศูนย์เป็นหาแล้วเปลี่ยนเป็นหาแล้ว นะครับจำได้แต่เลขศูนย์กับเลขหา
แม่น
ก็เลยว่ายังบ่ทันได้จับคู่ว่าได้หยังดอกเพราะว่ามันบ่ทันชัดเจน
แม่นบ่ทันชัดเจนถ้า ฟังเบิ่งอีกมื้อแลงก่อนบัดถ้าเพิ่นไปเอา อันกองบุญกองนั่นอยู่ที่
บ่แต่เมื่อคืนก็ฝันอยู่ดิ
ฝันมื้อคืนฝันไปเมืองนอกพุ่น
เมื่อคืนนี่เป็นจังไดฝันครับ
ฝันไปเมืองนอกไปทำงานอยู่พุ่น เมืองนอกพุ่นเอ้า แต่เก่าเคยฝันเที่ยนึงอยู่ ฝันว่าไปเมืองนอก
ครับ
แต่ไปออกพาสปอร์ต3663งวดนั้น
ไปออกเลขพาสปอร์ตว่าฝันว่าไปข้างนอก
แม่น นัมเบอร์พาสปอร์ต
เอ้าก็รอบนี้ก็
มีอยู่ตัวหั่น
63เลขพาสปอร์ตมันเคยออกมันบ่
แม่น
คันว่าไปข้างนอกไปออกเลขพาสปอร์ต63กับตัวทั้งหน้าเพิ่นเอามาให้แล้วเด้0กับ5หั่นเด้ ก็ 063โลดตัว
จัก ก็แล้วแต่แล้ว
063 563ไปจังซี่เด้
จับ หรือสิจับไปจังซั่นบ่โอ้ยบ่
ฮะ
ทันมั่นใจอันถ้า ปู่กับย่ามาเพิ่นต้องมาน่ะใกล้มือเห็นว่างวดก่อนหั่นเดียวอยู่3มื้อตัวสิออกมาเขียนให้
เพิ่นมาเขียนให้ล่ะติ
013น่ะ แต่งวด568มาเขียนต่องวดให้เลย
คืนต่องวดเลยเนาะครับงวดนั้นเนาะ
แม่นขึ้นต่องวดนู่น
เอาก็สั้นมื้อนี้นี่เลขฝันนี่เอาแตะลักร้อยไปซะก่อนซะ ลักร้อยนี่คือ
0กับ5
0กับ5
เงินสิออกใส่กันแต่05
<laughs> มันสิออกใส่กันอยู่บ่เหรอ
ห่วยบ่เว้าว่าสร้างแล้ว
0กับ5นะครับหลักร้อย โอ้ยเป็นหยังคือไปจำเอาตัวทั้งหน้าคือบ่จำเอาตัวทั้งหลังผมคือสงสัยแถบบัดนี้
จักจังไดจัก มันลืมตัวข้างหลังไหม
ครับ
จำได้แต่หน้าหรือเพิ่นสิมาให้คู่หน้าหั่นบ่ ว่าศูนย์เอากับมาหาหั่นบ่
เขาสิเปลี่ยนเป็น5ติ
หรือสิเป็น 05อีหลี
0 <laughs>
เลขตัวเก่ามาเตะก้นบ่
ครับ
งวดก่อน05
มันออก56แล้วป่ะ05มันสิออกอยู่บ่เลข05นี่ บ่แน่ดิเนาะ
05 06
ครับไม่หยังก็เป็นไปได้คือกัน05แต่ว่า06อันพวกนี้ผู้เรื่องเน้นแล้วล่ะ06นะ
แม่น
ครับเน้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว06
ย่านอยู่แนวเลขมัน
พูดถึงมื้อนี้มันก็เพิ่งจะวันที่8นึงดอกว่า
มันยังหลายมืออยู่
ครับ กว่าจะฮอดวันที่16ก็ยังอีกตั้ง8มื้อพุ่น
82กับ16เนาะ
ครับแม่น8 2 16
แต่เลขสูตรนี้ล่างนี่เอาไปซื้อรถ
10หางตรงๆเน้นไปที่ 06กับ 96 ครับนั่นคือเลขล่าง
15 บ่ให้กลับพร้อม บ่ให้บวกบุญพร้อม
เนาะ หาเลือกหาจับลอตเตอรี่ไว้โลด
ลอตเตอรี่ไว้งวดก้อนทำมัน8ตัวแต่ได้กลับนี่เป็น16
ครับ
ออก31
ป้าตะเกา ขันวันพระเพิ่นบ่มานี่ล่ะมื้อแลงนี่ล่ะเพิ่นสิมาผมว่า
แม่น
ปกตินี่ถ้าผมมาวันพระเพิ่นบ่ปู่ย่าบ่ทันมาเขียนให้นี่หลังวันพระมื้อนึงเพิ่นมาปะแปบเลยดิ เพราะว่าเห็นคนมีโชคเขามาตามแล้วเอ้าบ่ทันได้เลขให้
มา มันมีให้เพิ่นก็บ่แม่นมีแต่ หลายเจ้าอยู่เขาเจ้าโทรมาหาคือ โทรมาเอาเรื่องมันเพิ่นฝัน <laughs> จักสิเฮ็ดจังไดมันบ่ฝันเนาะ
ครับ ฝันมันก็บ่ทันชัดเจนเนาะ
เออ
เอาก็ต้องรอแหละครับรอปู่รอย่าเนาะพอเรื่องเนาะ
กันว่าถ้าฝันนี่ถ้าปู่กับยายมาอยู่นี่
ครับ เอามาโดนมาโดนครับอดใจรอเด้อแต่ว่า
อดใจรอ FC นะ
หลักร้อย0กับ5นะครับเอาหลักร้อยไปสกอน0กับ5สิเป็น5คือสิเป็น0กับผู้หูละหลักร้อยดิ
ถ้าเบิ่งปู่กับย่ามาเขียนก่อน
รอฟังนะครับผม ครับอ่ะโอเคครับผมมื้อนี้ก็เอาเลขสูตรไปพิจารณาเนาะ
แม่นเอาไปให้ไปเบิ่งซื่อๆถ้าย่ากับปู่มาเขียนให้เข้ากันอยู่นี่เดี๋ยวสิบอกนะแม่
ครับจังค่อยมาเน้น
จังมาเน้นใส่ในสูตรมันโลด
ครับโอเคครับผมเอายังไงก็ขอบคุณเรื่องหลายๆครับผ
คร
มั
บสวัสดีครับ